<coughs> I love you <laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ <coughs> I love you อีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ยายลินกะส่งสีปวงๆแหน่จักหน่อยพี่น้องจ๋า <laughs> ตามกระเยิ่มนั่นแหละเนาะค่ะนะค่ะมื้อนี้ก็มีความสุขหลายพี่น้องค่ะยายลินเข้าไปในตัวเมืองก็ไปเฮ็ดธุระปะปังหลายอย่างแล้วก็ไปพ้อเจ้านายที่ยายลินทำความสะอาด private ให้นะคะ ลาวสิกลับสวีเดนในอีกมื้อสองมื้อนี้ ลาวอยากพ้อยายลิน เพราะว่าลาวสิได้บอกว่างานแนวใดแน่ที่สิต้องเฮ็ดให้ลาวในช่วงที่ลาวบ่อยู่นะคะ ลาวสิบินกลับประเทศสวีเดนไปหาเมียลาว ยายลินก็เลยเข้าไปพบพ้อเจ้านายมื้อนี้ ไปรับมอบหน้าที่การงาน พี่น้องคะ ยายลินก็บอกลาวว่า มือฉันเจ็บ แขนฉันเจ็บ ฉันยังเฮ็ดหยังบ่ทันได้ เอาไว้ให้แขนฉันดีขึ้นแล้ว ฉันสิกลับมาเบิ่งมาเฮ็ดให้ดอกเด้อ เวียกอันใดก็ได้ ลาวก็ดีอยู่พี่น้องจ๋า ค่ะ ลาวก็ดีดี ลาวก็เป็นห่วงค่ะพี่น้อง ลาวบอกว่า โอเค เธอบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายดอกมื้อนี้ อันนั้นอันนี้ ตัวนั้นตัวนี้ถิ่มไว้นี่ละ เธออาการดีขึ้นแล้ว แขนดีขึ้นแล้ว <laughs> ก็จั่งค่อยมาเฮ็ดเอา ฉันสิกลับสวีเดนโดนเติบอยู่ ฉันสิกลับมายามใดก็จั่งค่อยเว้ากันอีกเทื่อค่ะ หลังจากแล้วทั่วดัวดี เว้ากับเจ้านายเรียบร้อยแล้ว ลาวก็โอนเงินใส่บัญชีไว้ให้โลดพี่น้องจ๋า สิเฮ็ดบ่เฮ็ด อันเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายลาวก็ให้พี่น้อง ก็บ่ได้หลวงได้หลายดอกค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 3-4 พันบาทนี่ละพี่น้อง ก็เป็นเงินเล็กๆน้อยๆ เงินขวัญถุงที่ยายลินหยอดกระปุกไว้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นคนมีหน่อยพี่น้อง <laughs> มีหน่อยก็ต้องหยอดไว้หม่องละนิดละหน่อยพี่น้องจ๋า หม่องหนึ่งขาดหม่องนี้ก็ยังมีให้หยิบจั่งซี้นะ ยายลินติดนิสัยตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ติดนิสัยการเก็บเงินพี่น้องคะ ค่ะ เว้าอยู่นี่ก็บ่ได้มีหลวงหลายเด้อพี่น้อง ก็มีพอได้หยิบได้บาย ก็บ่ถึงกับตากหน้าไปรบกวนหมู่พวกปานใดพี่น้องจ๋าค่ะ นิสัยของฝึกการเก็บเงินมาตั้งแต่น้อย ยายลินสอนพี่น้องค่ะ ยายลินก็เลยติดนิสัยการเก็บเงินนะคะ เงินจาก YouTube เนี่ยก็ไปหยอมไว้อีกหม่องหนึ่ง เงินทำความสะอาด private ยายลินก็หยอมไว้อีกหม่องหนึ่ง จะบ่แตะ เอาไว้คนละหม่องนะคะ <laughs> อันยามฉุกเฉินยายลินก็จั่งค่อยสิเอาออกมาใช้พี่น้องค่ะ ส่วนเงินเฮ็ดงานเฮ็ดการทั่วไปยายลินก็ใช้จ่าย จ่ายค่าบิลต่างๆ ค่าบ้าน ค่าโน่นนี่นั่น ซื้อกับข้าวกับน้ำปกติทั่วไปนะคะ อันนี้คือวิถีชีวิตของยายลินที่เติบได้ใหญ่มา ยายลินมีระบบการ จับจ่ายใช้สอยแบบนี้นะคะ ค่ะ บัดที่นี่อันหลังจากแล้วทัวร์ดัวดีแล้วเนาะค่ะเนาะมาซื้อของก็เลยมาพ้อพี่สาวท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งตะกี้ตะเกายายลินกับเราก็กินสุกกินดิบนำกันค่ะ หลายปียายลินมาอยู่ประเทศอังกฤษนี่ก็รู้จักเราเลยนะพี่น้องค่ะเราก็เป็นคนทั้งโคราชพุ่นล่ะก็เป็นพี่ สาวท่านหนึ่งที่น่าฮักนะคะยายลินก็บ่ได้เห็นเลาหลายปีแล้วยามไปช้อปปิ้งในโตเท่าอะลางเทื่อก็ย่างพ้อกันก็จั่งค่อยได้ทักทายถามข่าวถามคราวกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เว้าโสเหล่กันหลายเติบ เพราะว่า คนเคยฮักเคยแพงกันโดนๆมาพ้อกันนี่ ความเว้านัวหัวม่วนถามสารทุกข์สุขดิบมันก็ต้องมีเป็นธรรมดานะคะ ซึ่งมิตรภาพในต่างแดนนี่พี่น้องจ๋าหลายๆคลิปยายลินก็เว้าให้ฟังทั้งในด้านลบแล้วก็ด้านบวกเนาะค่ะเนาะถึงแม้นว่าชีวิตในต่างแดนเนี่ยหลายๆท่านไม่อยากคบคนไทยหนึ่งในนั้นก็คือยายลินนะคะ มันก็มีเหตุแล้วก็ผลของมันเป็นหยังเฮาจังบ่อยากคบ แต่หลายๆคนก็ดีนะคะยายลินบ่ได้เหมารวมนะคะ หลายๆคนก็ดีคบหาสมาคมมิตรสัมพันธ์ที่ดีไมตรีที่ดีต่อกัน ให้ความช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันซึ่งบุคคลที่ยายลินเว้าฮอดนี่ยายลินก็ฮักเคารพเหมือนพี่สาวคนหนึ่งนะคะ ยามยายลินบ่มีเงินมีทองส่งบ้านเพียงพอตั้งแต่กี้ยายลินก็คว้านำเลานี่ล่ะเที่ยละ100ปอนด์200ปอนด์เงินออกก็ให้เลายามเรามีเรื่องบ่สำบายใจ ขาดเหลือแนวใดก็แล่นมาหากันลินเอ้ยนู่นนี่นั่นก็ซอยเหลือดูแลกันไปนะคะ นี่คือสัมพันธภาพมิตรภาพดีๆในต่างแดนที่เรายังมีหลงเหลือให้กันและกันนะคะ ค่ะ ถามยายลินว่าเรื่องการใช้ชีวิตในต่างแดนเรื่องคบคนนี่ถ้าเราไม่เจอกับตัวเราก็จะไม่รู้แต่เราก็สามารถเลือกได้แล้วก็หลีกเลี่ยงได้นะคะ พี่น้องคะซึ่ง ในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ยายลินอ่านมานี่มีน้องท่านหนึ่งเล่า <laughs> ไปเบิ่งคลิปยายลินคลิปก่อนพูนที่บอกว่าอย่าเอาคนไทยเข้าบ้านเราบอกว่าเฮ็ดจังใดถ้าหนูไปเมืองนอก อัน หนูลำบากตกระกำลำบากหนูสิไปทางใดได้นี่สิบ่มีผู้ใดซอยหนูได้นี่คันเป็นแนวนี่ว่าซั่นเราว่าเรามีความกังวลหลังจากเราฟังคลิปยายลินเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกหลายๆท่านก็บอกว่า <laughs> อย่าคบคนไทย ซึ่งคำนี้หลายๆคนก็มีความเจ็บปวดกับการคบหาสมาคมคนไทยนำกันในต่างแดนเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่ว่ากันนะคะ เจ้าก็ถืกข้อยก็ถืกเฮาก็เลยเอาเรื่องเล่าต่างๆ มาเว้าสู่กันฟัง แต่ว่าในมุมดีๆ มีนะคะ พี่น้องมีหลายๆสิว่าอันคนไทยบ่เอากัน คนไทยบ่คบกันนี่ แต่ว่ายามเป็นยามตายยามเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ สามัคคีกันคือเก่าพี่น้องค่ะ มีความสามัคคี มีความดีให้กันคือเก่า บางคนเคียดแค้นให้กันไปหลายปีพี่น้องค่ะ จะเคียดกันด้วยเหตุผลงี่เง่า ถมถืดก็หลายข้อนะคะ กาลเวลาสิซ่อยเยียวยาให้บาดแผล ความบาดหมางเหล่านั้นให้ดีขึ้น พอแผลที่มันดีขึ้นแล้ว หลายปีผ่านไป ความสัมพันธ์ ความบาดหมางเหล่านั้นได้หายไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิเหลือแต่มิตรภาพที่ดี ยามเจอกันก็ฮักกันแพงกัน ก็มีแต่ความปรารถนาดีให้กันคือเก่าพี่น้องจ๋าค่ะ ในกรณีการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ในมุมของยายลินเองที่ยายลินสัมผัสเจอมานะคะ สมมุติว่าเฮาเจอคน 100 คนนี่ ก็จะมีไม่กี่คนหรอกที่แย่จริงๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากยุ่งกับคนไทยด้วยกันนะคะ ก็สิมีบ่กี่คน แต่คนส่วนใหญ่แล้วที่ยายลินรู้จักแล้วก็สัมผัสมา ค่อนข้างสิโอเคนะคะ โอเค ดีอยู่ค่ะพี่น้อง ดีอยู่ในมุมหลายๆ มุมนะคะ อย่างเช่น ยายลินบอกบุญทางเฟซบุ๊ก ยายลินสิบ่บอกบุญโตต่อโตนะคะ ยายลินบอกบุญเพื่อนพ้องนี่ สิผ่านเฟซบุ๊ก ผู้ใดเหลียวเห็นแล้ว เพิ่นมีศรัทธาอยากเฮ็ดนำ เพิ่นก็เฮ็ด ผู้ใดบ่เฮ็ดก็แล้วนะคะ ยายลินถือว่าได้เท่าใดก็เท่านั้น บ่มีการคาดหวังว่าบุญเทื่อนั้นเทื่อนี้ หรือว่าสิ่งนั้นๆ จะต้องได้เท่านั้นเท่านี้นะคะ ซึ่งทุกๆ ครั้งที่ยายลินเฮ็ดมาตลอดระยะ 10 กว่าปีที่ใช้ชีวิตในต่างแดนนี่ มิตรไกลบ้านทั้งรู้จักสนิทชิดเชื้อก็ดี ไม่ได้รู้จักก็ดี หลั่งไหลมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน นี่คือมิตรภาพที่ยายลินเห็นมาตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่ยายลินใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ในมุมของสิ่งดีๆ ที่เฮามีร่วมกันนะคะ ส่วนคนที่บ่ดี คนที่มีอคติกับเฮาเด้อพี่น้อง แม่นเจ้านั่งอยู่ซื่อๆ เจ้านั่งหันใจอยู่ซื่อๆ นี่ เจ้าบ่ต้องปากต้องเว้า เจ้าก็ผิดในสายตาของเขา อันนี้ยายลินบ่แคร์นะคะ ยายลินบ่ให้ค่า ยายลินบ่ให้ค่าเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าในแต่ละคลิปบางคลิปที่เอามาเว้าให้ฟังก็คือ อยากให้รู้ในมุมมองของชีวิตในต่างแดน ในการคบเพื่อน ในการพ้อหน้าพ้อตาผู้คน ให้พี่ให้น้องฟังซื่อๆ ดอกพี่น้องจ๋า แต่ว่าบัดนี้ เอ้า ในกรณีการช่วยเหลือจุนเจือกันแล้ว อย่างเช่น มีโรควิบวับมาว่าหั่น อันนั้นขาดเหลือเด้อ ผู้นั้นบ่มียาเด้อ คนไทยในต่างแดนนี่บ่ได้รู้จักกันเด้พี่น้อง พอรู้ว่าผู้นั้นฉุกเฉินขาดเหลืออันนี้ ก็จะส่งความห่วงใยส่งยา มีอันนั้นอันนี้กินบ่เจ้าขาดหยังแน่ นี่คือมิตรภาพคือความหวังดีความห่วงใยของคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราจะมีจุดนี้อยู่เสมอเสมอ อันนี้ยายลินบอกได้เลยบ่ว่า เจ้าสิอยู่ประเทศใดเจ้าก็สิต้องพบเจอแท้แน่นอน ส่วนไอ้คนมันบ่ดีน่ะ มันก็มีปะปนกันไป มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะ ค่ะสำหรับยายลินบ่ได้อิหยังมากมายนะคะ ถือว่า เป็นบทเรียนชีวิต เป็นบทเรียนให้เฮาได้ฝึกใจซื่อๆพี่น้องคะค่ะยามด่าก็ด่าคือกัน <laughs> บ่แม่นยายลินด่าบ่เป็นเด้ <laughs> ด่าเป็นคือกันพี่น้องจ๋าค่ะ ดังนั้นแล้วมื้อนี้ยายลินก็ดีใจดีใจได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่สาวท่านนี้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะค่ะก็ได้สวมกอดกัน ก็อยากกอดแฮงอยู่ดอกแต่ว่าไหล่ก็เจ็บก็กอดกันแฮงบ่ได้ก็ได้ส่งแต่ความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน แค่ยายลินรับรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เพิ่นเข้มแข็งขึ้นกว่าเมื่อก่อน เพิ่นเอาตัวรอดได้เพิ่นรู้ทางหนีทีไล่ในการใช้ชีวิต ประจำวันของเพิ่นนะคะยายลินก็ดีใจแล้ว แล้วก็ยายลินก็ขอบคุณหลายๆที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตเฮามีเวลาดีๆร่วมกัน มีสิ่งดีๆร่วมกัน หลายอย่างซึ่งยายลินบ่สามารถจะละในให้ฟังได้เบิดนะคะก็เอาเป็นว่าชีวิตในต่างแดน ในมวลของมิตรภาพดีๆเนี่ย คนไทยอันดับหนึ่งนะคะ <laughs> เรื่องดีๆนี่คนไทยก็อันดับหนึ่ง <laughs> เรื่องอิจฉากันนี่ก็อันดับหนึ่งคือกันบ่แพ้ไผคือกัน <laughs> ยายลินเว้าความจริงเด้อค่ะเด้อดังนั้นแล้ว ทุกคน เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไสสูงต่ำดำขาวบ่ว่าสิจนสิรวย ทุกๆคนก็มีสองด้านเสมอมีทั้งด้านลบแล้วก็ด้านบวกขึ้นอยู่กับว่า บุคคลผู้นั้นให้ด้านใดกับเราเนาะค่ะเนาะถ้าบุคคลผู้นั้นมาบ่ดีกับเฮาไม่ดีด้านใดบ้าง ถ้าเฮาหลีกเลี่ยงได้เฮาก็หลีก แต่คันเฮาหลีกบ่ได้มันเยอะเกินไปก็จัดไปพี่น้องคะคุณทุกคนมีสิทธิ์นะคะ อย่าไปนั่งอมขี้แขวอยู่ซื่อๆให้เขาข่มเหงจังยายลินนี่ ถ้าเว้าได้ยายลินก็เว้า ถ้าเงียบได้ยายลินก็เงียบ แต่ถ้ายายลินเงียบแล้วบ่ต่อบ่ติงแล้ว ยังลำลิลำไรกับยายลินอยู่ก็ระวังไว้ให้ดี เพราะว่าเวลายายลินเว้ายายลินเว้าเอาแบบ ไปบ่เป็นนะคะ เวลายายลินบ่เว้าก็คือบ่เว้าก็เอาเป็นว่าเป็นคนประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะดีมากก็ดีกลับบ่ดีมากยายลินก็ย่างหนีแต่ว่าอย่าต่อยยายลินลำไรนะคะ อย่าเหยียบดังกูบ่อยอย่ากระตุกหนวดฉันบ่อยสิเป็นคนประมาณนั้น เพราะว่าความอดทนของคนเฮามันมีขีดจำกัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็มีมาฝากมาตอนหลายเติบสาธยายสู่ฟังหลายเติบพี่น้องค่ะถึงชีวิตในต่างแดนในหลายๆมุมหลายๆด้านก็หวังว่าพี่ว่าน้องสิฟังมาจนฮอดนาทีสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ยินดีต้อนรับทั้งมิตรเก่ามิตรใหม่ที่เข้ามากดติดตาม กดเม้น กดไลค์ กดแชร์นี่ล่ะ แล้วยายรินก็ขอส่งความปรารถนาดีให้พี่ๆ เพื่อนๆ ครูบาอาจารย์มิตรรักสุผู้สุคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง บ่ว่าสิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีความสุข พบพ้อตั้งแต่มิตรภาพที่ดีๆ กัลยาณมิตรที่ดีๆ นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำไรชีวิตให้ยายรินในวันนี้ ขอบคุณในทุกๆ วันที่เข้ามาแบ่งปันสิ่งดีๆ และมีคุณค่าร่วมกันเสมอๆ คลิปนี้จบอีกแล้วพี่น้องคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ